กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวที่ว่าเคยมีคนตกบันไดตรงที่ภูเขาทองจนตายจริงหรือไม่ เรื่องราวที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ ภูเขาทองในวัดสระเกศ นอกจากจะมีบันไดเวียนขึ้นลงสองด้านแล้ว ยังมีบันไดตรงอยู่ทางทิศใต้ บันไดตรงนี้สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นอย่างน้อย ลักษณะสูงชันมาก และเคยมีคนตกลงมาตาย ในหนังสือนิราศบรมบรรพตประจำปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เขียนโดยพระพินิจหัตถการ โรงพิมพ์บุญช่วยเจริญ พิมพ์จำหน่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด พระพินิจเขียนไว้ตอนหนึ่งว่า ล่วงหนทางมาถึงหว่างบันไดเวียน เป็นที่เตียนชั้นกว้างหนทางใหญ่ มีทางแยกที่ตัดลัดขึ้นไป เป็นบันไดตรงชนชั้นน่ากลัว ไม่มีใครขึ้นลงที่ตรงนั้น ที่สำคัญใครดูก็รู้ทั่ว ต้องเอาไม้ปิดกันกั้นเป็นรั้ว อยู่จนชั่วเดี๋ยวนี้มีจริงๆ แต่ก่อนนั้นตกตายเป็นหลายคน ตั้งแต่บนตกตรงลงมากลิ้ง มือจะคว้าจับอะไรไม่ได้จริง ก็แน่นิ่งพอถึงล่างก็วางวาย ฉันนิ่งนึกตรึกตรมอารมณ์หมอง ภูเขาทองสูงใหญ่น่าใจหาย ใครพลั้งลงแล้วก็คงต้องถึงตาย อย่านึกหมายว่าจะได้เห็นใจทัน นอกจากนี้ในหนังสือพิมพ์ไทย ฉบับวันจันทร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ปลายรัชกาลที่ห้า ลงข่าวเรื่องคนเมาตกภูเขาทอง เพราะปีนขึ้นไปทางบันไดตรงว่า ตกภูเขาทองเมื่อคืนวันที่เจ็ดเดือนนี้ มีชายผู้หนึ่ง อายุกลางคน ดูท่าทางจะมีดีกรีจัดสักหน่อย ไปเที่ยวในการรื่นเริงที่งานบรมบรรพต ชายนั้นได้ขึ้นไปบนภูเขา ทางบันไดชั้นตรง แล้วปาฏิหาริย์พลัดตกลงมา มีความเจ็บช้ำมาก พลตระเวนได้นำตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล อาการน่ากลัวจะไม่รอดเสียมาก นั่นเพราะความประมาทจนเกินส่วนไม่ใช่หรือ อเนกนาวิกมูล สันนิษฐานว่า บันไดตรงถูกรื้อเมื่อคราวซ่อมใหญ่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นอกจากนี้ในรัชกาลที่สาม ทรงมีพระราชดำริให้สร้างภูเขาทอง ที่วัดสระเกศ ให้สร้างเป็นพระปรางขนาดใหญ่ อย่างภูเขาทองที่อยุธยา แต่เนื่องด้วยชั้นดินอ่อนตัว รับน้ำหนักจำนวนมหาศาลของพระปรางไม่ได้ กระทั่งทรุดลง จึงหยุดก่อสร้างค้างอยู่เพียงฐาน ถูกปล่อยให้รกร้าง กลายเป็นกองอิฐขนาดใหญ่นอกกำแพงพระนคร ตำแหน่งที่ตั้งของภูเขาทองนั้น นับเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของพระนคร เพราะตั้งอยู่ริมคลองมหานาค เชื่อมต่อกับคลองรอบกรุงและคลองหลอด และอยู่เยื้องกับป้อมมหาการ เมื่อเข้าสู่สมัยรัชกาลที่สี่ ทรงมีพระราชดำริถึงภูเขาทองว่า หากข้าศึกศัตรูเข้ายึดภูเขาทองได้ อาจนำปืนไปตั้งบนภูเขาทอง แล้วยิงเข้าสู่พระนคร ซึ่งจะเป็นอันตรายอย่างใหญ่หลวง ตามที่มีบันทึกไว้ว่า อันหนึ่งพระปรางองค์ใหญ่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างขึ้นในวัดสระเกศ การไม่สำเร็จตลอดไป ทิ้งรกอยู่เป็นกองอิฐใหญ่ ราษฎรเรียกกันว่า ภูเขาทอง ถ้ามีข้าศึกศัตรูเอาปืนขึ้นไปตั้งบนภูเขาทองนั้น ยิงระดมศาสตร์เข้ามาในพระนคร ก็เห็นว่าจะรักษาได้เป็นอันยาก จึงโปรดให้ขุดคลองผดุงกรุงเกษม เป็นคูพระนครชั้นนอก ดังได้รับพระราชทานพันความมาแล้ว แล้วจึงโปรดให้สร้างป้อมราย เป็นระยะตามฝั่งคลองส่วนในพระนคร ตั้งแต่ปากคลองข้างเหนือไปถึงปากคลองข้างใต้ ความข้างต้นเป็นพระธรรมเทศนาของกรมพระยาวชิรญาณวโรรส ซึ่งเดิมเป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ห้า ทรงเป็นผู้เรียบเรียงพระราชประวัติรัชกาลที่สี่ และพระราชทานแด่กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ให้ทรงนำไปเรียบเรียงเป็นพระธรรมเทศนาถวายที่พระที่นั่งอนันตสมาคม เนื่องในการพระราชกุศลถวายแด่รัชกาลที่สี่ คราวฉลองสมโภชพระนครครบร้อยปี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ด้วยเหตุที่ภูเขาทองเป็นกองอิฐใหญ่รกร้างนี่เอง จึงเป็นเหตุผลสำคัญประการหนึ่ง ในการก่อสร้างคลองผดุงกรุงเกษม เป็นแนวป้องกันพระนครอีกชั้นหนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าศึกศัตรูเข้ายึดภูเขาทอง นอกจากนี้เจ้าพระยาทิพากรวงศ์อธิบายไว้ว่า สมัยรัชกาลที่สี่ ประชาชนออกไปตั้งบ้านเรือนนอกกำแพงพระนครกันมากขึ้น ตัวเมืองก็ขยายออกไปกว้างขวางมากขึ้น รัชกาลที่สี่จึงทรงหวังพระทัยว่า การก่อสร้างคลองผดุงกรุงเกษมจะช่วยป้องกันข้าศึกศัตรู จะได้เป็นที่อุ่นใจแก่ไพร่บ้านพลเมือง ซึ่งตั้งอยู่นอกกำแพงพระนคร กับประการหนึ่ง ลูกค้านานาประเทศเข้ามาค้าขาย เห็นบ้านเมือง ป้อมคูมั่นคง ก็จะไม่ได้หมิ่นประมาทได้ คลองผดุงกรุงเกษม เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อสมเด็จพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ขณะเป็นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ที่พระสมุหกลาโหม เป็นแม่กองก่อสร้าง ขุดคลองสิบวา ลึกหกศอก ยาวหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเส้น สิบวา เท่ากับกว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก สาม เมตร ยาว ห้าพันห้าร้อย เมตร และยังได้สร้างป้อมขึ้นอีกจำนวน แปด ป้อม อันมีนามว่า ป้อมป้องปัจฉามิตร ป้อมปิดปัจฉนึก ป้อมฮึกเหี้ยมหาญ ป้อมผลานภัยรีราบ ป้อมปราบศัตรูพ่าย ป้อมทำลายปรปักษ์ ป้อมหักกำลังดัสกร และป้อมมหานครรักษา หากเกิดศึกสงครามก็จะใช้ไม้แก่นหรือไม้ลำปัก เป็นแนวกำแพงเชื่อมแต่ละป้อมเข้าด้วยกัน อันหนึ่ง ป้องป้อมปัจฉามิตรนี้เป็นป้อมเดียวในทั้งหมดแปดป้อมที่ตั้งอยู่ฝั่งธนบุรี บริเวณปากคลองสาน เป็นป้อมคู่กับป้อมปิดปัจจนึกที่ตั้งอยู่ฝั่งพระนคร บริเวณปากคลองผดุงกรุงเกษมข้างใต้ ภูเขาทองยังถูกปล่อยให้รกร้างต่อไประยะหนึ่ง จวบจนถึงช่วงปลายรัชกาลที่สี่ ทรงมีพระราชดำริให้ก่อสร้างภูเขาทองขึ้นอีกครั้ง โปรดให้ก่อเป็นภูเขาขนาดใหญ่ แล้วสร้างพระเจดีย์ไว้ด้านบน ดำเนินการวางศิลาฤกษ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด พระราชทานนามว่าบรมบรรพต แต่มาก่อสร้างแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่ห้า หนังสือจดหมายเหตุการณ์อนุรักษ์กรุงรัตนโกสินทร์ของกรมศิลปากร ให้ความรู้ว่าภูเขาทองวัดสระเกศ เริ่มสร้างในสมัยรัชกาลที่สาม เดิมสร้างเป็นรูปพระปราง แล้วค้างคามาจนถึงรัชกาลที่สี่ จึงโปรดให้เปลี่ยนเป็นแบบภูเขา มีเจดีย์ก่อไว้บนยอด เริ่มวางศิลาฤกษ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด พระราชทานนามว่าบรมบรรพต สมัยรัชกาลที่ห้า มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุสองครั้ง ครั้งแรก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด อัญเชิญของเดิมจากในพระบรมมหาราชวัง ครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ได้จากอินเดีย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า กระทรวงมหาดไทย บุกระเบื้องโมเสกสีทอง ที่องค์พระเจดีย์ และสร้างเจดีย์เล็กรายล้อมไว้อีกสี่องค์ ดังเห็นมาจนถึงปัจจุบัน มองในภาพ คลองที่เลี้ยวไปทางขวาคือคลองรอบกรุง สำหรับป้องกันพระนคร คลองแยกไปทางซ้ายคือคลองมหานาค ทั้งสองคลอง รัชกาลที่หนึ่งโปรดให้ขุดขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบหก ด้านขวาที่แลเห็น บ้านเรือนริมคลอง คือบริเวณข้างป้อมมหาการ เชิงสะพานผ่านฟ้า ปัจจุบันเป็นท่าเรือ มีเรือเล่นไปทางคลองมหานาค แสนแสบตลอดวัน ด้านซ้าย บ้านหลังคาสังกะสี ปัจจุบันเป็นที่ว่างหน้ากรมโยธาธิการ สมัยนั้นจะเห็นว่ายังไม่สร้างสะพานมหาดไทยอุทิศ ซึ่งเป็นสะพานคอนกรีต ข้ามไปวัดสระเกศ สร้างในสมัยรัชกาลที่หก และเปิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บ้านหลังคามุงตรงกลาง ปัจจุบันเป็นบ้านไม้สองชั้นใกล้จะพัง ถ้าสะพานมหาดไทยอุทิศสร้างเสร็จแล้ว ปลายสะพานจะเห็นตรงข้างบ้านนั้น พิจารณาจากสร้างสะพานมหาดไทยอุทิศ เชื่อว่าภาพนี้จะถ่ายราวปลายสมัยรัชกาลที่ห้า และถ่ายจากสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ซึ่งสร้างราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ในหนังสือสยาม in the Twilight Century ตีพิมพ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด มีรูปถ่ายใกล้เคียงกับรูปนี้หนึ่งรูป ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และขอบคุณที่มา ศิลปะแม็ก ดอท คอม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ